สำหรับคนที่กำลังมองหาเซตไมค์อัดเสียง เพื่อเปลี่ยนห้องนอนให้กลายเป็นโฮมสตูดิโอหรือสตูดิโออัดเสียงขนาดเล็ก เราขอแนะนำรุ่นนี้เลยค่ะ เพราะเป็นแบบ bundle ที่ประกอบด้วย shock mount pop filter และที่สำคัญคือแผ่นกั้นเสียงฟองน้ำหุ้มพลาสติก อาร์ เอฟ เอ็กซ์ Reflection Filter เพื่อป้องกันเสียงรบกวนโดยรอบส่วนตัวไมค์เป็นรูปแบบคอนเดนเซอร์ระบบ cardioid เชื่อมต่อด้วย เอ็กซ์ แอล อาร์ รองรับระดับเสียงถึง หนึ่งร้อยหกสิบ เดซิเบลที่มาพร้อมปุ่มปรับแต่งมากมายบนตัวไมค์ไม่ว่าจะเป็น pad switch สองระดับ low cut switch สองระดับลดเสียงรบกวนได้ยอดเยี่ยมค่ะ ความพิเศษของไมค์อัดเสียงรุ่นนี้คือสามารถเชื่อมต่อได้ สอง รูปแบบคือด้วยพอร์ต ยู เอส บี และ เอ็กซ์ แอล อาร์ ตามความสะดวกของผู้ใช้งานและอีกหนึ่งจุดเด่นคือคุณสามารถเชื่อมต่อผ่าน ยู เอส บี เพื่อทำการตั้งค่าไมค์ผ่านแอปพลิเคชัน Shure Plus Motif โดยตั้งค่าได้หลากหลาย เพิ่มความยืดหยุ่นในการใช้งานมากขึ้นรุ่นนี้ออกแบบมาให้เหมาะกับการบันทึกเสียงพูดและร้อง โดยเฉพาะพอดแคสต์และเสียงร้องเนื่องจากเป็นไมค์อัดเสียงรูปแบบ dynamic นั่นเองค่ะ ไมค์อัดเสียงแบบไร้สายรุ่นดังจาก RODE ที่บรรดา content creator มืออาชีพต่างรีวิวเอาไว้เป็นเสียงเดียวกัน ถึงประสิทธิภาพในการใช้งานที่คุ้มค่าสมราคา เพราะคุณภาพของเสียงที่บันทึกได้นั้นทั้งคมชัดและใส แม้ในระยะที่ไมค์อยู่ห่างจากตัวรับสัญญาณถึง เจ็ดสิบ เมตร ก็ไม่มีปัญหาเรื่องคุณภาพเสียง ทั้งยังทันสมัยด้วยหน้าจอ แอล อี ดี ที่แสดงสถานะการทำงานการเชื่อมต่อและปริมาณแบตเตอรี่ที่สามารถใช้งานได้ต่อเนื่องสูงสุดถึง เจ็ด ชั่วโมง มากไปกว่านั้นไมค์อัดเสียงรุ่นนี้ยังมาพร้อม เอช ซี Cable สำหรับเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนหรือกล้อง และ Fur Windshield สำหรับลดเสียงรบกวนจากลมมาให้อีกด้วยค่ะ มาถึงอันดับสองกันแล้วค่ะ กับไมค์อัดเสียงจากแบรนด์ดังด้านอุปกรณ์บันทึกเสียงของญี่ปุ่น ที่รับเสียงแบบ cardioid อัดเสียงได้คมชัดและลดเสียงรบกวนจากรอบข้างได้เป็นอย่างดี จึงเหมาะเป็นพิเศษสำหรับยูทูบเบอร์และเกมเมอร์ที่เน้นการอัดเสียงพูดโดยเฉพาะหรือจะใช้บันทึกเสียงร้องเพลงควบคู่กับการมอนิเตอร์ผ่านทางหูฟังก็สามารถทำได้ดี นอกจากนี้ยังคุ้มค่าและใช้งานง่ายมากๆ เพราะมาพร้อมขาตั้งไมค์แบบตั้งโต๊ะและสาย ยู เอส บี ถึง สอง แบบให้เลือกใช้งานทั้งสำหรับเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์ สมาร์ทโฟน และแท็บเล็ตอีกทั้งปุ่มเพิ่มลดเสียงยังออกแบบมาให้ปรับได้สะดวกแม้กำลังโฟกัสกับการเล่นเกมค่ะ สำหรับไมค์อัดเสียงรุ่นนี้เป็นไมค์อัดเสียงประสิทธิภาพสูงที่ออกแบบมาเพื่อใช้อัดเสียงร้องและเครื่องดนตรีโดยเฉพาะ โดยรุ่นนี้เป็นไมค์คอนเดนเซอร์รูปแบบ cardioid สิบหก บิต สี่สิบแปด กิโลเฮิรตซ์ที่มาพร้อมกับขาตั้งขนาดเล็กและ pop filter ระดับพรีเมียม อีกทั้งยังมีขาหนีบแบบไมค์บูมจำหน่ายเสริม เพื่อใช้งานได้หลากหลายขึ้นและด้วยคุณภาพที่เหลือล้นทำให้สามารถใช้งานด้านอื่นๆ เช่น พอดแคสต์หรือ cast เกมก็ได้เช่นเดียวกัน ส่วนพอร์ตเชื่อมต่อเป็น ยู เอส บี พร้อมกับพอร์ต สามจุดห้า มิลลิเมตร สำหรับเสียบหูฟังมอนิเตอร์เสริมด้วยปุ่มปรับระดับเสียงทั้งตัวไมค์และความดังของหูฟังมอนิเตอร์ด้วยค่ะ ไมค์อัดเสียงรุ่นนี้เป็นแบบ bundle ที่มาพร้อม mount shock และ pop filter ให้คุณติดตั้งเข้ากับขาไมค์พร้อมใช้งาน โดยเป็นไมค์ dynamic ที่เหมาะกับการอัดเสียงร้องและงานพากย์ต่างๆ โดยเฉพาะ อีกทั้งยังมาพร้อมกับเทคโนโลยี Radeon Capsule Technology ตัวรับสัญญาณคุณภาพสูงให้เสียงใสคมชัดไร้เสียงจีดรบกวนราบรื่นทุกขั้นตอนในระหว่างบันทึกเสียง การันตีด้วยรางวัลมากมายจากหลายสำนัก เมื่อเทียบกับราคาแล้วจึงถือว่าคุ้มค่ามากเลยค่ะ ครบจบในไมค์ตัวเดียวที่สามารถเลือกตั้งค่าการรับเสียงได้ถึง สี่ รูปแบบ โดยเลือกปรับได้สะดวกจากปุ่มบนตัวเครื่อง ทั้ง cardioid Bidirectional Omnidirectional และแบบสเตอริโอที่เหมาะสำหรับเทรนด์การบันทึกเสียง เอ เอส เอ็ม อาร์ โดยเฉพาะที่สำคัญสำหรับใครที่ต้องการใช้งานเพื่ออัดเสียงร้องเพลงหรือเสียงดนตรี ไมค์รุ่นนี้ยังมีความพิเศษตรงที่มีปุ่มเพิ่มลดความดังสำหรับหูฟังในการมอนิเตอร์เสียง ทั้งยังเชื่อมต่อเข้ากับคอมพิวเตอร์หรือสมาร์ทโฟนได้ทันที โดยที่ไม่ต้องอาศัยโปรแกรมใดๆให้วุ่นวายคุณภาพคุ้มค่าเกินราคาสมกับที่เป็นไมค์อัดเสียงรุ่นขายดีของ FIFINE จริงๆเลยค่ะ นี่คือไมค์อัดเสียงจาก FANTECH ที่คุ้มค่ามากที่สุดรุ่นหนึ่ง เพราะมาพร้อมกับราคาเพียงหลักพันบาทต้นๆ แต่ประสิทธิภาพนั้นเหลือล้นสามารถใช้ได้ทั้ง cast เกม อัดเสียงร้อง อัดเสียงเครื่องดนตรีหรือแม้แต่พอดแคสต์ โดยรุ่นนี้เป็นไมค์ชนิดคอนเดนเซอร์รูปแบบ cardioid สิบหก บิต สี่สิบแปด กิโลเฮิรตซ์ความละเอียดสูงพร้อมปุ่มปรับระดับเสียงไมค์และปรับระดับเสียงของหูฟังมอนิเตอร์ อีกทั้งยังมาพร้อมกับไฟ อาร์ จี บี บริเวณหัวไมค์เพื่อเพิ่มสีสันและเอาใจเหล่าเกมเมอร์โดยเฉพาะค่ะ อีกหนึ่งไมค์อัดเสียงรุ่นยอดนิยม ที่ราคาไม่แรงและเลือกปรับรูปแบบการรับเสียงได้ทั้งแบบ cardioid และ Omnidirectional เชื่อมต่อสะดวกรวดเร็วด้วย ยู เอส บี เข้ากับคอมพิวเตอร์และสมาร์ทโฟน แถมมีปุ่มปรับระดับเสียงทั้งสำหรับไมค์และหูฟังเพื่อการมอนิเตอร์เสียงแบบเรียลไทม์ โครงสร้างไมค์ผลิตจากวัสดุที่แข็งแรงทนทาน และมีโครงสร้าง anti-shock ลดการสั่นเมื่อถูกกระแทก และหากใครต้องการใช้งานเพื่ออัดเสียงร้องเพลง หรืออัดพอดแคสต์แบบมืออาชีพก็สามารถถอดไมค์ออกไปใส่กับขาตั้งแบบสตูดิโอได้ค่ะ ไมค์อัดเสียงแบบลาวาเลียรุ่นยอดนิยมของเหล่ายูทูบเบอร์ที่เชื่อมต่อได้กับทั้งสมาร์ทโฟน คอมพิวเตอร์และกล้องทั้งยังมีขนาดที่เล็กกระทัดรัดน้ำหนักเบาและมีคลิปสำหรับติดกับเสื้อเพื่อเพิ่มความสะดวกในการใช้งาน แถมยังมีสายไมค์ที่ยาวถึง หก เมตร จึงใช้ถ่ายทำคอนเทนต์นอกสถานที่ได้สะดวกคล่องตัวโดยที่ไม่ต้องกังวลเรื่องความยาวของสาย อีกทั้งฟองน้ำครอบหัวไมค์ยังช่วยลดเสียงรบกวนจากลมในขณะพูดได้เป็นอย่างดีค่ะ
คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่ แสดงความคิดเห็นสำหรับเรา คุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด